สวัสดีนะคะ สวัสดี วันที่ห้าพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เวลาตอนนี้ สี่โมงเย็นกว่าๆเกือบห้าโมงเย็นแล้วค่ะ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที วันนี้ก็มาพบกับแม่ริน Rin Switzerland นะคะ ในสวนผักอีกเหมือนเดิมค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เข้ามา รับชมคลิปนี้เข้ามาให้กำลังใจแม่รินนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝนตกทั้งวันเลยค่ะท่านผู้ชมเพื่อนๆ ฝนตกรินรินฝนตกแบบปรอยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหมอกลง ทั้งวัน เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดนะคะ ก็ทีนี้พอเวลาฝนตกมันก็จะมีปัญหาว่า ตัวทากอะค่ะหอยทากแล้วก็ทั้งหอยทากทั้งทากนั่นแหละค่ะที่เป็นตัวตัวเลยเนาะ มันก็จะมากินผักในสวนสวนของเราเนี่ยค่ะแม่ลินก็เลยจะเอา อาหารมาให้มาให้หอยทากกินค่ะ มาให้ทากกินนี่เลย ก็คือ อาหารเม็ดฆ่าทากนั่นแหละ เพราะว่า เราจะไม่นี่ก็ได้เพราะเดี๋ยวผักเรามันก็เสียหายหมด เดี๋ยวจะพามาดูนะคะเผื่อมันจะมี มีทากมากินผักอยู่ในสวนหรือเปล่าวันนี้ และจริงๆแล้วเราก็จะใส่ทุกปีละค่ะ ตรงนี้นี่ขนาดที่เป็นสะระแหน่นี่มันยังมาเลยค่ะทุกคนนี่เห็นไหม นี่ค่ะทากเลยเนี่ย หอยทากเลยเนี่ยค่ะเนี่ยสดๆเลยเนี่ย นี่ โน่นอีกตัวหนึ่งค่ะทุกคน โน่นค่ะ นี่มันก็จะออกมาจากนี่แหละ ออกมาจากในซอกหินนี่ค่ะ ซอกหินที่เป็นกำแพงเนาะโน่นค่ะทากตัวเล็กๆก็มี ตัวทากเลยที่เป็นทากเลยก็มีค่ะแต่ว่าทากที่นี่จะไม่ดูดเลือดนะคะทุกคนเขาจะกินผักกินไอ้นี่เรา ฝนมันก็ตกนะคะนี่ หญ้ามันเปียกหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าสะระแหน่เนี่ยมัน ลามมาเยอะมากเลยตอนนี้ค่ะนี่ สวยมากเลยนะสะระแหน่ตอนนี้ก็คือ ขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ แล้วมะลินก็จะ นี่เลย เอานี่ให้ทากเลยค่ะนี่ โรยไปตรงนี้เลย ตามโขด ใกล้ๆนี่ค่ะ นี่แหละ แล้วก็จะ โรยไว้หมดเลยแถวๆเนี้ย ที่ตรงไหนที่เป็นบริเวณสวนผักเราเราก็จะ โรยให้มันรอบเลยค่ะ จริงๆแล้วเขาไม่ให้มันโดน ไอ้นี่นะไม่ให้โดนผักนะคะเวลาเราโรยนะ แต่ว่ามันก็มีบ้างแหละ นี่ค่ะโรยไปเลย นี่นะ อ้อมสวนผักเลยค่ะ แล้วทาก มากินรับรองตายแน่นอน คือ ไม่ไม่โรยมันก็ไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่าไม่งั้นผักเราจะไม่เหลืออะไรเลย นี่ค่ะนี่นี่ตัวนี้ใหญ่มากนี่ นี่ทากเลยค่ะเนี่ย หอยทากเลยค่ะ อ่า นี่ ดูอีกซิตรงนี้มีไหม เนี่ยค่ะตามกำแพงนี่แหละเขาก็จะออกมาจาก โขดหิน แล้วใครมาชน มะเขือเทศดิฉันอีกแล้วเนี่ย โอ้ยตายแล้ว หักอีกแล้วค่ะ น่าจะเป็นแมวแน่ๆเลย เสียหายไปสองต้นแล้วค่ะเนี่ย ต้นนี้ โรยต่อค่ะทุกคน เราก็จะโรยไปตาม นี้เลยค่ะ ตามขอบกำแพงนี้เลย รับรองต่อไปไม่มีทากมากินผักแน่นอนค่ะ และนี่ก็เป็นทากตัวใหม่นะคะ เพิ่งเกิดมาใหม่ แล้วก็พร้อมที่จะลงไปกินผักในสวนของเราค่ะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็มาดูแม่ลินปลูกผัก ที่ซื้อมาใหม่สำหรับวันนี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า